หมอจิรพล กุมพลำ สูติแพทย์ประจำโรงพยาบาลนนทเวช สัญญาณเตือนคุณแม่ตั้งครรภ์เสี่ยงคลอดก่อนกำหนดจะมีอะไรบ้าง เราฟังกันค่ะ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้คุณแม่คลอดก่อนกำหนดนะคะ ก็อย่างเช่นอายุค่ะ คุณแม่ที่อายุน้อยมากๆ เช่นน้อยกว่า 18 หรือว่าแม่ที่อายุมากเกิน 35 ก็จะมีความเสี่ยงที่จะคลอดก่อนกำหนดมากกว่าคุณแม่อายุกลางๆนะคะ แล้วก็คุณแม่ที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดันอะไรเงี้ย ก็จะมีสิทธิ์ที่จะคลอดก่อนกำหนดสูงกว่าปกติเนาะ แล้วก็การตั้งครรภ์ที่มดลูกมีการขยายขนาดที่ใหญ่กว่าปกติ เช่น มีน้ำคร่ำเยอะมาก หรือว่าท้องแฝดนะคะ มันก็จะหนักใช่ไหมคะ มันก็จะมีโอกาสคลอดก่อนกำหนดสูง หรือคุณแม่ที่มีปากมดลูกสั้น หน้าที่ของปากมดลูกเนี่ยเป็นตัวพยุงเพื่อให้ลูกเนี่ยอยู่ในมดลูกนานๆนะคะ แม่ที่ปากมดลูกสั้นด้วยตัวเอง หรืออาจจะสั้นจากการเคยทำหัตถการ เช่นตัดปากมดลูกมาก่อนเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ หลักๆก็จะมีปวดท้องถี่นะคะ สม่ำเสมอทุก 5-10 นาที หรืออาจจะมีน้ำเดินเป็นน้ำใสๆไหลออกมาจากช่องคลอด หรืออาจจะมีมูกเลือดออกมาเลอะที่นอนเลอะกางเกงในค่ะ ก็ตรงไปตรงมานะคะ อวัยวะของลูกก็ยังพัฒนาได้ไม่สมบูรณ์ดี ไม่ว่าจะเป็นปอดนะคะ ถุงลมก็จะยังขยายได้ไม่ดี หัวใจก็ยังทำงานไม่ปกติ อาจจะต้องได้รับการดูแลใกล้ชิด ในบางคนเนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดหัวใจด้วยซ้ำ เนาะ แล้วก็มีปัญหาทางด้านลำไส้ติดเชื้อได้ มีเลือดออกในสมองได้เนาะ แล้วก็จอประสาทตามีปัญหาได้ แล้วก็เด็กที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกันต่ำกว่าปกติ มีโอกาสที่จะติดเชื้อมากกว่าเด็กที่คลอดครบกำหนด แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีก็พัฒนาไปไกลมากแล้วค่ะ คุณหมอเด็กเนี่ยสามารถดูแลทารกที่คลอดก่อนกำหนดได้ดีกว่าเดิมมากเลยค่ะ เพราะงั้นคุณแม่ถ้าเกิดเกิดปัญหาแล้วก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือรีบไปฝากท้องเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรเลย ให้คุณหมอเจ้าของไข้เนี่ยเขาช่วยประเมินความเสี่ยงให้ ถ้ามีความเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดเนี่ย ทุกวันนี้เราก็จะมีตัวช่วยหลายอย่างในการป้องกันไม่ให้คลอดก่อนกำหนด เช่น อาจจะมีเป็นฮอร์โมนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางกินหรือว่าเหน็บช่องคลอด มีห่วงที่ใส่ทางช่องคลอดเพื่อพยุงปากมดลูกเพื่อให้รับน้ำหนักดีขึ้น หรือบางคนเนี่ยก็จะใช้ เย็บบริเวณปากมดลูกเลยด้วยซ้ำเพื่อให้มีความแข็งแรงอุ้มน้ำหนักลูกได้ดีค่ะ เพราะงั้นไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ